ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ในช่องพระเก่าทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาชม พระอีกองค์หนึ่งครับ ซึ่ง พระ เบญจภาคีนะครับ มเหสวนนะครับ ก็เพิ่งได้มาครับวันนี้ ก็เลยมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ดูความเก่าครับกรุนะครับโอ้องค์นี้ถือว่า เก่าจริงครับ เก่าธรรมชาติเลยครับ ก็พระ ก็ หลายร้อยปีเนาะก็อย่างนี้นะครับ ผมเช็ดน้ำอุ่นนะครับเนี่ย ได้มา ก็เลยเอามาทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เพื่อนๆพี่ๆเนาะ ดูความเก่าครับ มีเสน่ห์มากเลยองค์นี้คลาสสิกครับ มเหสวน พระดังจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ท่านก็อยากจะมาอยู่ด้วยนะได้เจอ บรรยายไม่เก่งนะครับพอดี โอ้โห ดูเนื้อ ชิ้นเงิน โอ้ถ้าเพื่อนๆไปเจออย่างนี้ก็ซื้อได้เลยนะครับเนี่ย แท้แบบไม่ต้องสงสัยเลยครับเนี่ย พระอายุ หลายร้อยปี นี่แหละครับ ใครที่ชื่นชอบพระเก่า ก็ต้องฝากกดติดตามด้วยครับ เผื่อ ได้ผมก็ได้มาเรื่อยๆเลยครับพระ นะครับ ได้แบ่งปันกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น้อยไม่มากครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม สวัสดีครับผม